ดูนะครับนกเขาชนกันนะครับ นะครับคอยดูนะครับ นกเขาชนกันนะครับเคยเห็นแต่ไก่ชนกันครับแต่ไปเป็นนกเขานะครับชนกัน นะครับรอสักครู่นะครับ จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องนะครับเอาเอาวิ่งใส่กันแล้ว อ่าดูดูนะครับ อ่า นะครับนกเขานะครับ ชนกันเหมือนไก่เลยครับเอาโอเคครับ นะครับครับเดี๋ยวดูสักครู่เอานี่ เอาเอาเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนกชนกันนะครับเหมือนไก่ชนกันเลยครับ เอาเอาเอา เป็นนกเขานะครับ ไปแล้วไปแล้ววิ่งหนีแล้วแล้ว ไปแล้วครับตัวหนึ่ง ไปละบินหนีไปแล้ว โอเค